เข้าแล้ว
สวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ในไลฟ์ Facebook มาสายนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ติดตามพวกเราอยู่เป็นเรื่องปกตินะครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่ได้รับข่าวสารที่ดีขึ้นมานิดนึงว่าให้ปิดประเทศเพื่อช่วยกันนะครับ ปลดล็อก เจ้าเชื้อไวรัสโควิดนะครับก็ตอนนี้คนดูเท่าไหร่ครับช่วยกันกดแชร์หน่อยทั้งหมด 3,000 กว่าคนนะครับกินข้าวต้องใส่จานแต่รักกันนานๆต้องใส่ใจนะฮะโอ้ขอบคุณนะครับ ไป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 นะครับเริ่มด้วยการกดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยพรุ่งนี้ปิดแล้วนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครก็ตามเอกสารที่เขาแจ้งมาแล้วกันใครที่โดนผลกระทบก็เอาใจช่วยครับใครที่มีเงินเยอะๆไม่มีผลกระทบก็ช่วยกันอุดหนุนละกันผมเองเป็นคนหนึ่งที่จะช่วยอุดหนุนแม่ค้าตลาดนะครับเพราะว่าเรามองว่าเขาเนี่ยไม่มีโอกาสทางสู้นะครับเพราะว่าสิ่งแรกที่คนจะนึกถึงนะครับเซเว่น2นะครับโลตัส3บิ๊กซีห้างต่างๆท็อปอะไรพวกนี้นะครับถ้าเราลองหันไปมองตามร้านค้าที่เป็นโชห่วยครับช่วยกันแล้วกันเป็น กระบอกเสียงเล็กๆให้กับ ร้านค้าแล้วกันครับแต่ผมเองผมก็เดินเซเว่นนะ แต่ถ้ามีโอกาสผมก็จะแวะกินร้านพวกนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างน้อยได้สนับสนุนคนชาวบ้านด้วยกันนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยวันนี้เดี๋ยวผมไลฟ์ Facebook เสร็จผมก็จะวิ่งไปเอารถ1คันอยากให้ผมรีวิวไหมคันราคาตลาดแตกเลยนะครับต่อไป1คันวันนี้เราจะมาไลฟ์ Facebook กับรถ1คันครับที่บอกว่าราคานี้ <coughs> ไม่มีอีกแล้วนะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วเพราะผมขายราคานี้พ่อค้าด่าผมแน่นอนครับ ราคานี้พ่อค้าด่าผมแน่นอนผมขายราคาแบบว่า สุดจัดประหลัดบอกนะครับถูกที่สุดในตลาดถูกที่สุดในตลาดนะครับถูกที่สุดในตลาดสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับรีบควักเลยนะครับรีบควักเลยทั้งหมด92ท่านนะครับ92ท่านใครที่ดูอยู่เป็น FC 300 บ้างนะครับ FC 300 นะครับ FC 300 ช่วยกันสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับทั้งหมด100ท่านรับสมัครพนักงานเพิ่มรู้ไหมลูกพี่จะตายอยู่แล้วครับสวัสดีคุณธนชัยนะฮะสวัสดีคุณสุเชษฐ์นะครับแคปชั่นอย่างได้ครับ FC 300 ช่วยกันกดแชร์หน่อยละกันการกดแชร์ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยเราเนี่ยแอบอ่านทุกคอมเมนต์นะครับทุกคอมเมนต์ที่คุณกดไลค์กดแชร์มานะครับเราเนี่ยเป็นคอมเมนต์จริงๆที่เราดูอยู่แล้วเรามีความสุขนะครับมา ทั้งหมด126ท่านครับถึง150เมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตอนนี้146นะครับกลางลุกไอแวร์กลางลุกไอแวร์นะครับขอบคุณนะครับมาพูดคุยกันทั้งหมด146ท่านนะครับนี่วันนี้ลูกสาวผมนะครับ ลูกสาวคนเล็กผมมาดูผมไลฟ์ Facebook ด้วยนะครับ มาดูผมไลฟ์ Facebook ด้วยน้องชวาน้องชวานะครับน้องชวาครับน้องชวาวันนี้น้องชามอยู่ด้านบนนะครับอาบน้ำอยู่วันนี้คง หมดพลังวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงรถ Lexus นะครับ Lexus IS 250 IS 250 รถศูนย์ Lexus รถศูนย์ Lexus เลยครับรถมีริ้วรอยขนแมวไฟหน้าหมองเดี๋ยวจากการขัดให้สีก็ตามสภาพนะครับวันนี้ผมจะขายราคาถูกตามสภาพที่อื่นขาย 500,000 กว่าบาทนะครับ 500,000 กว่าบาท ถ้าอยากให้เราเก็บงานเดี๋ยวเราเก็บงานตามราคา ที่เป็นใบเสร็จนะแต่เราจะขายถูกนะครับเราจะขายถูกนะครับ169ท่านตอนนี้ เราจะเริ่มไลฟ์นะครับจะถึง200ไหมดีกว่าเราคุยกันตรงนี้ดีกว่ารถรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่ขับขี่ดีเครื่อง V6 ออกห้างราคา3ล้านกว่าบาทราคารถคันนี้ปี 0607 ถ้าคุณเปรียบเทียบกับคัมรี่ออกห้างล้านกว่าบาท ผมเพิ่งขายไป06 400,000 กว่าเหมือนกัน แต่คันนี้นะครับเป็น IS 250 สวัสดีคุณโสพลครับสวัสดีคุณสุภรัฐพงศ์นะครับ FC ระยอง FC จากที่ไหนกันบ้างครับพูดคุยกันหน่อย มาเราพูดถึงเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลาเดี๋ยวผมต้องไปซื้อรถอีกคันหนึ่งนะครับรถคันนี้นะครับเป็น Lexus IS 250 รถศูนย์ Lexus ตัวรถปี 06 นะครับรถคันนี้ขายราคา 499,999 บาทครับ ไม่รวมเลขทะเบียนสจ83333 นะครับพอลูกค้านำเลขนี้ไปใส่กับรถคันใหม่ไฟหน้ามีหมองครับเราจากการเก็บ ขัดเก็บให้นะครับสีมีริ้วรอยบ้างอยากให้เราเก็บเดี๋ยวเราเก็บให้ ราคาตามบิลใบเสร็จครับราคานี้แทบไม่มีกำไรเลยรถฝากขายรถลูกค้าฝากขายขายถูกที่สุดในตลาดแล้วนะครับขายถูกที่สุดในตลาดแล้วสีดำเดิมจากโรงงานรถเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ารถมือเดียวหรือเปล่าแต่เป็นรถชื่อพ่อเขาลำดับที่2อาจจะเป็นมือเดียวหรือ2มือเท่านั้นนะครับล้อแม็กขอบ17มีริ้วรอยบ้างนะครับก็ เอางี้ดีกว่า ผมขาย 499,000 บาทจะเก็บรายละเอียดอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเก็บว่ามันต้องเก็บอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวมาคุยกันนะครับรถคันนี้รถฝากขายล้อแม็กมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับยางปี 17 ถ้าซีเรียสเปลี่ยนใหม่ครับถ้าไม่ซีเรียสยังขับได้อยู่โอเคนะครับรถเนี่ยมีริ้วรอยบ้างเกิดจากการใช้งานพวกขนแมวต่างๆสะเก็ดหินต่างๆแต่ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสัตว์ต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับทั้งหมด206ท่านนะครับเซลล์ครับเซลล์คนไหนอยู่ช่วยกันนะครับช่วยกันมาพิมพ์คอมเมนต์หน่อยพูดคุยกันหน่อยนะครับนำเสนอได้เลยคุณสามารถที่จะพูดเรียกลูกค้าได้เต็มที่นะครับรถคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นรองท็อปนะครับรุ่นท็อปเนี่ยจะมีหลังคาซันรูฟเท่านั้นนะครับ ที่รู้กันนะดูง่ายๆหลังคาซันรูฟนะครับอ๋อเวลาที่ดูเลยท็อปไม่ท็อปคือดูที่หลังคาซันรูฟรถคันนี้เครื่องเสียงก็เป็นธรรมดาถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็น เมอร์ มาร์ควิสันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะผมจำชื่อไม่ได้ ผมจำชื่อไม่ได้แม่งขายไปตั้งหลายคันเสือกจำชื่อไม่ได้ ถ้าพูดผิดก็อย่าว่ากันนะครับก็เอางี้เอาเป็นว่าเครื่องเสียงเนี่ยไม่ใช่ตัวท็อป เครื่องเสียงมาธรรมดาพวงมาลัย multifunction G กุญแจหน่อยกุญแจอยู่ข้างบน อ่ะเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเราแป๊บนึงให้ขอกุญแจแป๊บนึงนะครับ FC 300 FC มหาชัย FC พะเยาครับ FC โคราชคนเดิม FC ภูเก็ตนะครับมาเรามาเปิดไฟเดี๋ยวมาดูกัน รถเนี่ยการดีไซน์เขาแบบสุดยอดเลยผมชอบมาก นะครับ เป็นรถเนี่ยเป็นแฟนคลับของ300 การาจด้วยนะครับมีพวงกุญแจด้วย นะครับ รถสตาร์ทปกติเลขไมล์ 173,481 กิโลครับเลขไมล์แท้นะครับทั้งหมด230ท่านนะครับ230ท่านนะครับมาพวงมาลัย multifunction ผมต้องบอกก่อนว่า Lexus นะครับส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหาคือคอนโซลจะแตกคอนโซลจะแตกด้านบนนะครับคันนี้ไม่แตกเลยรถเจ้าของใช้รักษา book service ทุกอย่างครบหมด ประวัติศูนย์ครบนะครับ เบาะผมมีการทำสปาภายในและพ่นเก็บเบาะให้ในราคานี้ผมคุยกับเขาแล้วเขาทำให้นะครับ พวงมาลัย multifunction เลขไมล์แสนกว่าโลรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้500,000 กว่านะครับจัดได้500,000 กว่าเอางี้ใครที่ดูคัมรี่อยู่นะใครที่จะซื้อคัมรี่อยู่ลองมาซื้อคันนี้ผมบอกเลยว่าราคาโคตรคุ้มเลย 499,000 บาท 499,000 บาทสำหรับใครที่หาอยู่นะครับเป็นรถที่น่าใช้1คันนะครับอยากได้รูปตรงไหนค่าบำรุงรักษาแพงไหมไม่ค่อยแพงครับอะไรเนี่ยสามารถใช้กับรวมกับ รถรุ่นอื่นได้เครื่องเนี่ยมันก็อะไหล่พวกช่วงลงช่วงล่างใช้ของพวกโตโยต้าได้นะครับเอางี้ถ้าคุยกันรถเนี่ย ผมจะลองคุยกับทางเจ้าของว่าซื้อ warranty ให้หน่อยได้ไหมเอางี้เราคุย499ลูกค้าไม่ซื้อ warranty ให้รถตามสภาพแบบนี้นะครับขายตามสภาพแต่ผมมีการเก็บงานไม่ว่าจะเป็นขัดสีให้นะครับแล้วก็พอกภายในให้นะครับส่วนถ้าผมจะให้จัดการอะไรมาคุยกันเรื่องรายละเอียดเพราะว่าคันนี้ขายถูกที่สุดแล้วในตลาดขาย 590,000 600,000 ครับคันนี้ขาย 499,000 บาทขายช่วงโควิดเท่านั้นขายช่วงโควิดเท่านั้นนะครับผมขายแบบ คือผมแค่ปล่อยผ่านนะครับผมไม่ได้ มีกำไรเยอะจากรถคันนี้นะครับ 499,000 บาทสำหรับใครที่สนใจนะครับรถแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับแล้วก็การขับขี่ดีอัตราเร่งดีผมเป็นคนชอบรถ Lexus IS 250 มากนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถที่ขับขี่ดีมีเกียร์ Paddle Shift นะครับรถรูปทรงทรงสปอร์ตหลายๆคนนะครับถ้าเคยได้ดูตอนสมัยวัยรุ่นนะตอนที่มันออกใหม่ป้ายแดงมันต้องเป็นรถที่ชวนฝันเด็กวัยรุ่นผู้ชายทุกคนนะครับเพราะรูปทรงมันดูทรงสปอร์ตนะครับรถคันนี้ผมต้องบอกก่อนว่ารถ body สวยไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับประตูไม่เคยมีการแกะซอกในเดิมจากโรงงานตัวคานหน้าคานหลังไม่มีชนนะครับรถผมการันตีว่ารถสวยถ้าซื้อคันนี้ไปนะครับถึงแม้คันนี้จะไม่ใช่รถจากโชว์รูมเรานะครับแต่เป็นรถจากการฝากขายที่คนรู้จักของ FC 300 นะครับราคา 499,000 บาทผมกล้าการันตีด้วยตัวผมเองนะครับด้วยคำพูดและลายลักษณ์อักษรของผมนะครับซื้อคืนคุณเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจเพิ่มให้คุณทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปรถคันนี้ผมการันตีเลยว่าถ้าคุณได้ไปนะครับคุณจะไม่เสียใจเลยเพราะว่าคุณจะซื้อรถคัมรี่1คัน ราคา 300,000 กว่า 400,000 กว่าในปีใกล้ๆกัน คุณเตรียมซื้อคันนี้ 400,000 กว่านะครับคุณซ่อมอีกประมาณ 50,000 แสนหนึ่งเตรียมเงินไว้ซ่อมคุณจะมีความสุขกับรถคันนี้เลยนะครับเพราะว่ารถมันไม่ได้ซ่อมขนาดนั้นนะแต่เราพูดถึงเราเตรียมเงินไว้ซ่อมเนี่ยเราจะมีความสุขกับรถรุ่นนี้จริงๆนะครับราคาเพียง 499,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าฟรี warranty ไม่ใช่ฟรี warranty จัดได้เต็มนะครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าเลยนะครับ นี่ไงมาร์คเดวิสันใช่มาร์คเดวิสันนะครับ คุณทศรินคุณวัฒน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอยากดูรอบๆคันมาเรามาดูรอบๆคันกันแล้วกันครับ รถเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็แอร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า memory เบาะครบหมดนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครบหมดรถสีดำเดิมจากโรงงานรถมีริ้วรอยบ้างเกิดจากการใช้งานนะครับรถกระจกเดิมทั้งคันไม่มีการแตกหรือเปลี่ยนใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้เป็นรถศูนย์ท่อออกคู่นะครับเป็นเครื่องแบบ V6 นะครับก็ อัตรากินน้ำมันอาจจะกินคล้ายๆกับคัมรี่นิดนึงแต่ไม่ได้กินหนักขนาดหลับๆไม่ได้นะครับรถคันนี้สวยจัดนะครับสีดำเดิมจากโรงงานทั้งหมด200ไฟไม่ดังหรอครับ
ไม่ดัง
ดังป่ะ ดังยังครับ
อันนั้นดับ
นะ
อันนั้นดับ
ดังยังครับ
อันนี้ดับ
แป๊บหนึ่งนะครับ มายัง
มาแล้ว
อ่ะมากันต่อมากันต่อเมื่อกี้ไมค์มันดับนะครับทั้งหมด250ท่านนะครับผมอยากให้ถึง300เลยผมอยากให้ถึง300รถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารูปทรงดีไซน์ของสปอร์ตนะครับไฟท้ายเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ ผมต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวผมเป็นคนชอบรถรุ่นนี้มากๆนะครับเพราะว่าผมขายรถนี้มาหลายคันแล้วไม่จุกจิกเลยรถคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าได้รถประวัติสูงครบเป็นพวกนี้เดี๋ยวจะขัดสีให้เลี่ยมเลยนะนี่ผมยังไม่ล้างนะสภาพที่เพิ่งมาเป็นแบบนี้นะครับไฟหน้าหมองนะครับแล้วก็สีเนี่ยมีรอยขนแมวขนแมวทั้งคันถ้าขัดออกมานะผมบอกเลยว่าปิ๊งปิ๊งเดี๋ยวผมล้างมาทำสปาให้ออกมาปิ๊งปิ๊งเลยเบาะเนี่ยผมพ่นเบาะให้ออกมาเนียนเลยนะครับเบาะเนี่ยมีริ้วรอยบ้างจากการใช้งานแต่รถเนี่ยค่อนข้างที่จะ firm เจ้าของใช้รักษานะครับรถคันนี้เป็นรถของรุ่นน้องผมแล้วก็เป็นพี่ชายมาเป็นเพื่อนผมนะครับก็เราเห็นตั้งแต่มันใช้อ่ะรถมันสภาพดีทุกคันเลยเจ้าของเนี่ยละ R58 นะครับคันนี้โช้คเสียนะครับมันเปลี่ยนให้รถคันนี้เป็นรถศูนย์นะครับมีมกครบหมดปลอดภัยสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงต้องแกะออกมาดูหน่อยนึงนะ ฝากระโปรงเคยมีการแกะขยับทำสีนะครับแต่เม็ดอาร์คยังเดิมอยู่นะครับซอกในเดิมแผ่นแม็กไลท์เดิมจากโรงงานรถสวยนะครับ รถคันนี้นะครับ 499,000 บาท 499,000 บาทผมต้อง present อะไรอีกเยอะแยะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้ารถคันนี้ 499,000 บาทขายไล่โควิดเลยครับบอกเลยว่าขายไล่โควิด 499,000 บาทไม่รวมเลขทะเบียนสจ8333นะครับเจ้าของขออนุญาตนำเลขนี้ไปใส่กับรถคันใหม่นะครับก็สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับพิมพ์มาได้พิมพ์มาพูดคุยกันได้นะครับทั้งหมด233ท่านนะครับ กล้องต้องตามใกล้ๆแล้วค่ะไมค์ไม่ค่อยดังค่ะ ไมค์ดังป่ะ
ปกติอะ
ปกติใช่ไหมครับไมค์ปกติยังครับ ไมค์ปกติยังครับ
เดี๋ยวดู
มาสวัสดีครับพี่ตีรสลินครับขอบคุณครับราคาเพียง 499,000 บาทสำหรับใครที่สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0852504444 ย้ำอีกรอบนะฮะ 0852504444 และ Line Official ของโชว์รูม @310_garagelife นะครับผมต้องบอกก่อนว่าใครที่อยากได้รถคันนี้รีบโทรมาสั่งจองนะราคา 499,000 บาทผมไม่ได้โม้สามารถเปิดช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ตลาดรถนะครับ search ราคาขึ้นมาดูได้ราคาแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ 499,000 บาทแล้วพรุ่งนี้นะครับ300 Garagelife จะโปรแตกฉีกขาดกับโควิด -19 นะครับเตรียมตัวดูได้เลยพรุ่งนี้หรือวันตั้งแต่วันที่ 22 ไปนะครับ 22 ถึงวันที่ 12 นะครับราคาจะถล่มทลายผมบอกเลยว่าผมคุยกับไฟแนนซ์แล้วให้มาซับในส่วนที่ผมต้องรับผิดชอบกับการที่เจอโควิดคุณต้องรับผิดชอบให้ผมนะครับผมจึงถึงขายราคานี้ได้เราส่งรถเข้าไปพรุ่งนี้จะอนุมัติออกมาว่าบริษัทไฟแนนซ์ที่ได้เงินจากผมไปเนี่ยจากการจัดไฟแนนซ์เนี่ยต้อง cash back คืนให้ผมเนี่ยแล้วผมนำส่วนลดเนี่ยมาให้กับลูกค้าเนี่ยได้กี่คัน ได้กี่คันแต่บอกเลยว่า ราคา สะเทือนวงการแน่นอนพรุ่งนี้ราคาสะเทือนวงการแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้คันไหนบ้างเราต้องส่งไปก่อนนะครับบอกเลยว่าจัดเต็มพรุ่งนี้กับราคาแบบนี้รถคันนี้นะครับ 499,000 บาทขายตามสภาพตัวรถปี 06 นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับใครที่สนใจ นี่นะครับ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับบอกเลยว่าราคาดีไม่มีอีกแล้วกับราคาแบบนี้นะครับ สวัสดีคุณนริศราฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนนะครับ ผมบอกว่าที่ไหนปิดแต่ที่เราเปิด 365 วันเปิด 24 ชั่วโมงโควิดใช่ไหมครับมาคุณกลัวโควิดใช่ไหมครับเรามีเจล เอางี้ก่อน เรามีโอโซนครับ อบโอโซนให้คุณฟรีนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ300อบโอโซนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นมา5คัน10คันผมก็อบให้ฟรีนะครับอบให้ฟรีทุกคัน มีการพ่นนะครับ พ่นนี่ อุปกรณ์พ่นต่างๆของเรานะครับน้ำยา นะครับต่างๆที่จะกำจัด เชื้อโรคโควิดนะครับอันนี้คือพ่นในโชว์รูมของเราทุกวันทุกเช้านะครับเราจะพ่นเพื่อฆ่าเชื้อนะครับมาเรามาดูเจลผมซื้อแบบนี้มาให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาที่300นะครับสามารถที่จะ นี่นะครับเช็ดมือได้แล้วก็เช็ดหน้าโยได้ครับนะครับขนาดนี้พนักงาน เช็ดหน้าเลยนะครับก็ทุกอย่างนี่ครับ เราเตรียม spare ไว้หมดแล้วนะครับ ให้กับลูกค้าที่300 Garagelife Showroom อ่ะเข้ามาบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเชื้อโรคสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับอยากจะได้รถที่300 Garagelife Showroom ตอนนี้เรามีแคมเปญพิเศษสามารถจะขับรถไปให้คุณดูถึงหน้าบ้านท่านนะครับหรือจะให้สไลด์ก็ได้นะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งจองออนไลน์บอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ ราคานี้ 499,000 บาทสำหรับใครอยากที่จองนะครับจองด่วนนะครับในราคานี้บอกเลยว่าไม่มีอีกแล้วถ้าคุณไม่มีโควิดมาช่วยจะไม่ได้ราคาแบบนี้อีกแล้วนะครับก็สำหรับใครที่สนใจวันนี้นะครับเรามาแบบเบาๆแต่พรุ่งนี้ผมบอกเลยว่าเราจะจัดเต็มตั้งแต่บ่ายลงไปนะครับเราจะได้ข้อสรุปจากทางไฟแนนซ์นะครับว่าเขาจะ back support ให้เรา cash back ให้เราเท่าไหร่ เราจะมาจัดให้กับลูกค้าทุกท่านคืนกำไรให้หมดเลยเราจะไม่เอากำไรจากตรงนั้นนะครับเราจะคืนกำไรให้กับลูกค้าสำหรับใครที่สนใจนะครับ <coughs> ราคาพิเศษแน่นอนกับแคมเปญอะไรต่างๆเราให้เต็มแน่นอนก็สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ Lexus IS 250 ตัวรถปี 06 นะครับรถรองท็อปสีดำแท้จากโรงงานราคานะครับราคาฟังนะครับราคาเพียง 499,000 บาทสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้ 0852504444 ย้ำอีกรอบนะฮะ 0852504444 และ Line Official ของโชว์รูม @310_garagelife มีแอดด้านหน้าก่อนจากกันวันนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง YouTube ทำยังไงใช่ไหมครับเข้าไปที่ YouTube ครับพิมพ์ว่า 300_garagelife ส่วนใน Facebook นะครับมีแฟนเพจให้ติดตามด้วยเข้าไปที่ Facebook นะครับพิมพ์ว่า 300_garagelife มีแอดด้านหน้าไม่ใช่มีแอด 300_garagelife เสร็จนะครับเข้าไปกด See First กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจของเราด้วยจะได้เติบโตไปด้วยและรับข่าวสารของพวกเราด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้มาแค่นี้แหละเดี๋ยวขออนุญาตไปดูรถต่อนะครับ บอกเลยว่ารถเบนซ์ คันนี้ที่ผมจะได้มาถ้าคุณให้ผมทำโปรเจกต์อยู่ที่ประมาณ 300,000 ไม่เกิน 400,000 แต่ถ้าเอาสภาพแห้งๆผมบอกเลยว่าไม่เกิน 300,000 สำหรับใครที่สนใจนะครับรอติดตามเลยครับวันนี้เราจะไปหวดมาให้ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ